วิธีแก้หัวล้านให้ทำตามนี้ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าปัญหาคนหัวล้านเนี่ยนะครับคือปัญหาหนึ่งเนี่ยเกิดมาจากการที่บนหนังศีรษะเราเนี่ยมีเอนไซม์ ไฟว์ อัลฟา reductase อยู่ ซึ่งในร่างกายของคนเราก็มีฮอร์โมนเพศที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรน ทีนี้เมื่อเจ้าเทสโทสเตอโรนเนี่ยมาเจอกับเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยบนหนังศีรษะมันจะเปลี่ยนเป็น ดี เอช ที ครับ ดี เอช ที เนี่ยถ้าเกิดว่าในคนที่มีปัญหาหัวล้านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินเอนไซม์ตัวนี้ มันจะส่งผลทำให้เซลล์รากผมเนี่ยเล็กลงครับลีบลงแล้วก็ผมเนี่ยบางและเส้นเล็กลง ทีนี้เราสามารถแก้อาการหัวล้านนี้ได้นะครับด้วยการยับยั้งเจ้าเอนไซม์ตัวนี้แหละนะครับทีนี้ยับยั้งยังไงมันมีอาหารที่กินแล้วช่วยยับยั้งได้อยู่ครับผมจะมาให้ สอง ตัวที่กินแล้วช่วยนะครับก็คือสารสกัดจากดอกคำฝอยอ่าตัวนี้จะช่วยได้นะครับและอีกตัวหนึ่งคือซิงค์นะครับซึ่งสังกะสีเนี่ยตัวแรกถ้าตัวนี้กินไปก็จะช่วยยับยั้งได้ก็จะแก้ปัญหาให้เพื่อนๆเนี่ยกลับมามีผมที่หนาขึ้นสุขภาพดีขึ้นได้ครับถ้าเกิดว่าอยากรู้นะครับว่าหารับประทานได้จากไหนทัก inbox มาครับเดี๋ยวผมมีคำตอบให้แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากติดตามคลิปดีๆนะครับกดติดตามช่องครูวู้ดดี้ไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ